สวัสดีครับ มาฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง มาพบมาพ้อกับหนุ่มภูพานอีกแล้วเด้อ จุดหมายปลายทางของเฮาครับนี่ มาหาใส่เบ็ดครับพี่น้อง มาหาหมู่ หมู่เขาพักอยู่บริษัทนี่ ก็สิได้เดินออกมา มาเลี้ยงมาแต่ปากทางพุ้นครับเนี่ย นั่งแท็กซี่มาเนาะพี่น้องเนาะ มาลงนี่ มันเป็นฟาร์มครับ ฟาร์มสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง ปลูกผัก สวัสดีครับ ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง พุ้น ตาอ้วนออกมารับแล้ว เขาออกมาฮับแล้ว เปลี่ยนแปลงครับ บ่ได้มาแบบเป็น 10 ปีแล้วบ่ บริษัทเขา แต่ก่อนอ้อมฮั้วเบิดนะแถวนี้ แต่เดี๋ยวนี้บ่อันนั้นละครับ นี่ไส ไปเข้าไส
กินข้าวเช้าแล้วบ่ครับ กินข้าวเช้าแล้วบ่ครับ
ดู หากดตื่นหั่นนะ หากดตื่น <laughs> นอนหากดตื่น เอ้า คือเปลี่ยนแปลงไปหลายแต่วันนี้ สมัยตะกี้มีฮั้วเบิดเด้นี่ นี่ครับ ฮอดแล้ว เอ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ต่อคลิป สวัสดีครับ มาฮอดหนอง สิลงไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ เจ้าของหนองเพิ่นพาไปอยู่นี่ พากันไปใส่เบ็ดครับ นี่อาวุธเบ็ดปลอม ใส่เบ็ดปลาไหลปลาค่อเนี่ย ทางลงไป หลายปีแล้วบ่ได้มานี่ ตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่อยู่ลำชวน เฮ็ดงานอยู่ทอไลน์พุ้นละ เที่ยวมาก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้มาเลย ทีมงานเพิ่นกลับบ้านเบิดแล้วเนาะ พ่อใหญ่เตี้ย พ่อใหญ่อันนั้นเมือเบิดแล้ว ทางลงไป เป็นแบบฟาร์ม ทางลงไป อ่ะ เรานี่ เรายังอันนั้นคือเก่าบ่ นำแต่เช้าแท้ นี่ครับ เป็นป่าแบบนี้แหละ หมูป่าก็หลายเนี่ย พากันลงไปใส่เบ็ดเนาะ ว้าย อึ๊บ โอ้ย ทางลงหัว เออ ผักไอ้ใบอัน อันนี้สวนผักเพิ่นเนาะพี่น้อง ทางคนลงมาสีดเบ็ดจะว่าเป็นตมเบิดเถิน ผู้ใดเอาจักรยานลงมาเนี่ย <laughs> เบิ่ง ไปนำกันพี่น้อง มาหาใส่เบ็ด หยุด 2 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ฮอลิเดย์ เออ ฮอดหนองแล้วว่ะ หมากอิหยังนี่ มันกินได้อยู่บ่
คาเก คาเก กินได้
ฮะ
กินได้ เข้าไปเชื่อม
อันนี้ล้นกูรูอยู่นี่ ลงไปนี่แหละที่ โอ้ แปดแล้วตัวนี่ แปดอยู่นี่
หมากสาเก
หมากสาเกพี่น้อง เอานี่ เบิ่ง
แกนก็ดีก็สบายแล้ว มันก็ได้กินแล้วก้อยหอยมื้อนี้
นี่ นี่ ใส่น้ำนี่ล่ะ ปลาไหลนี่
เออ ใส่เลย มึงก็ลงจัดการเลย เดี๋ยวกูจะไปเบิ่งเงินหมากหอยทา
เออ เออ แม่นเบิดแล้วนะหมู่นี่ ปลาไหล เออ เอาบาดนี่ เอามีดบ่ เอา โอ้ มีดข่อยจะถือเอาดอก นี่ นี่ ปลาคอมันเข้ามาจังซี่เลย
เฮาลงไป เฮาลงไป ลงพุ่น
ใส่วนอยู่ในนี่ก็ เอาบาด ฮอดหม่องใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง หมาย ผู้เพิ่นไปเก็บหอยกัน
กินยังไงบ้างล่ะ
ฝั่งนี้มีคลองน้ำบ่นี่
เฮ้ย เห็นแต่เขาเชื่อม
อ่ะ
นี่บ่หอย
ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อน ค่ำแล้วพี่น้อง อากาศเป็นยังไง เอาครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หมายใส่เบ็ด ไปชมกันครับ เสียงปลาพี่น้อง โอเค